สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ผม Arigato นะ ก็ได้เห็นห้องลับไปนะวันนี้ผมจะมาสอนสร้างห้องลับนะครับ ต้องปิดนี้กัน เอาด้านไหนตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะ อืม <coughs> ประตูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวคราฟนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคให้มันได้อย่างเงี้ย ตรงนี้ด้วยนะ ขุดลงไป ต้องมี ทอส กูคน นี่นะ
ไปเราจะปักไฟให้
นี่ ก็ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ คนที่เข้ามาก็ไม่รู้นะ อืม แต่ผมจะ คนที่เข้ามาก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เนี่ยเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะเจออย่างนี้ แต่ถ้าเรารู้คนที่สร้างเราก็จะปิดอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เช้าเช้า ไปแล้วครับ